สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาโม Channel นะฮะ เพื่อนอาจจะแปลกใจนะฮะวันนี้เรามาเปิดคลิปทางฝั่งนี้นะปกติเราจะนู่นลงอยู่ตรงนู้นนะฮะ เดินไปทางนู้น <laughs> แต่วันนี้ ลงไม่ได้ครับตรงนู้น เมื่อคืนฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับ แฉะฮะลงไปเกือบติดเลยนะฮะ เลยย้ายมาลงทางนี้แทนนะครับ นี่ก็มีช่องเข้านะครับ เดี๋ยว เฝ้าดูกันแถวนี้นะฮะว่าจะมี ตัวให้ยิงไหมนะครับ ฝนตกหนักมากเมื่อคืนนะฮะน้ำขุ่นนะฮะไม่รู้ว่า จะมองเห็นตัวหรือเปล่านะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาลองเฝ้าลองลุ้นดูกันนะครับ เจอปลานิลใหญ่ตัวหนึ่งนะ อุ้ย อุ้ย เอาโดนฮะ ปักตัวปลาแล้วฉลับไปนะฮะ โอ้โหตอนแรกนึกว่าไม่โดนนะครับ ปักตัวปลาแล้วฉลับ แฟบไปเลยนะฮะ ไม่รู้โดนจังขนาดไหนนะครับ โอ้โหตัวสวยเลยนะฮะตัวนี้ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ตัวนะฮะ โอ้ไซส์สวยฮะตัวนี้ เห็นลูกดอกยิงทีแรกนะปักโดนตัว ชุบแล้วก็ พุ่ง กระเด็นมองเห็นชัดเลยโอ้โหตัวใหญ่นะตัวนี้ เทียบฝ่ามือนะฮะ ใหญ่อยู่นะครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อนแล้วกันนะครับ ตัวแรกถือว่าเปิดมาสวยนะฮะนี่ ใส่ สวิงแช่น้ำไว้นะฮะ ลอยมานิ่งๆเลยนะฮะตัวนี้โหถ้าได้อย่างนี้ตลอดนี่ ชอบเลยนะฮะ แจ่มมากแต่ปลาแถวบ้านไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ตัวใหญ่ก็จะ มาใต้น้ำลึกๆนะฮะ เมื่อกี้นี่ถือว่า มาในระดับที่ยิงค่อนข้างง่ายนะฮะแล้วก็ ลอยนิ่งไม่ พลาดหนีนะฮะ จะบอกว่าเป็น ระดับปลาครูนะฮะ ปลาฝึกยิงนะฮะถ้าใครที่ เริ่มยิงใหม่ๆแล้วได้ปลาประมาณนี้นะฮะ ก็จะถือว่าดีเลยนะครับ ถือว่าดีเพราะว่าเราสามารถ ค่อยๆเล็งบรรจงยิงได้นะครับ แต่ อย่างว่าครับทุกวันนี้คนยิงจะค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะฉะนั้น ปลาแบบนี้มันก็จะหายากนะครับ ส่วนใหญ่มีแต่แบบ โผล่ตามมานิดหนึ่งพอ ได้ยินเสียงฝีเท้ามาก็วุบไปเลยนะครับ แบบนั้นน่าจะเยอะ เดี๋ยวเราลองเดินดูกันสักพักนะฮะวันนี้คง ไม่เดินเยอะนะครับเพราะว่า น้ำเยอะนะครับ น้ำเยอะแบบนี้โอกาสได้ยิงน้อยมากนะครับตัวเมื่อกี้นี้ถือว่า ต้องเรียกว่า ปลามันเชื่องมากนะครับ ถึงได้ยิงนะฮะ ปกติน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยโอกาสเจอตัวน้อยมากครับ เพราะหมายนี้ปลามันจะนอนพื้นนะครับ แล้วน้ำเยอะแบบนี้คือเป็นน้ำฝนตก ขุ่นด้วยนะฮะยิ่งมองไม่เห็นเลยนะฮะ เนี่ยปกติเดินแถวเนี้ย ยังพอมองเห็นตัวบ้างนะครับวันนี้คือ ไม่มีเลยนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยไม่เห็นเลย เดี๋ยวยืนเฝ้ากันตรงนี้ แป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะ เผื่อมีจังหวะปลาลงหลงมาแบบ ตัวเมื่อกี้บ้างสักตัวหนึ่งนะครับ จะได้พอทอด สักหนึ่งจานนะฮะ เดี๋ยวลองดูกันแป๊บหนึ่งนะฮะ ดูแล้ววันนี้ปลาน่าจะไม่ค่อยลอยนะครับเพราะว่าแนวฟ้าก็ ไม่ค่อยมีแดดนะครับวันนี้ ไม่น่าจะมีตัวให้เห็นแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยว เราก็จะกลับบ้านไป กันนะครับวันนี้ถึงได้ตัวเดียวก็ถือว่า ใช้ได้นะฮะ ไซส์ไม่ขี้เหร่นะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับว่า วันนี้เราจะทำเมนูอะไรดีนะฮะไซส์แบบนี้นี่ น่าจะทอด แต่เดี๋ยวเราจะทอดแล้วทำอะไรต่อก็เดี๋ยวลองกลับไป ติดตามรับชมกันนะครับ เดินกลับมานะฮะมาเจอ ปลาเล็กๆตรงนี้บานเลยนะฮะ ปลาอายกล้องนะครับเมื่อกี้นี่ขึ้นให้ยุบยับเลยนะครับนี่นี่นี่ ดูนะครับ ปลาเล็กๆเพียบเลยนะฮะตรงนี้ จริงถ้าเฝ้ายิงก็จะได้ตัวนะครับมันมีตัวพอใช้ได้อยู่นะครับ แต่เป็นปลาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะฮะ ยิงยากเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าครับ สุดยอดนะฮะ ทอดปลาครั้งแรก เนื้อแทบไม่เหลือนะฮะ ก็คลิปนี้คงขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปทำอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ